ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว เป็น วิทยุนะครับ FM AM นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่จริงผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับแต่ว่า เขาส่งมาเมื่อตอนบ่ายนะครับผมพนักงานขนส่งก็โทรมาเมื่อตอนบ่ายนะครับคือผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็เขาแกะดูก่อนแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาแกะดูด้านในครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้นะครับก็มี <coughs> การเชื่อมต่อนะครับผมก็มี FM AM Radio พวกนี้นะครับแล้วก็เสียบ TF card ได้ด้วยนะครับมี USB เสียบ MP3 เปิดได้นะครับก็มี AUX ด้วยนะครับมีไฟฉายในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ <coughs> นี่นะครับสีแดงนะครับผมตั้งมาเป็นสีแดง นี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะครับ X Base ยี่ห้ออะไรไม่รู้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวปรับนะครับตัวนี้เป็นตัวจูนคลื่นสัญญาณ ครับ ก็จะมีตัวเสียบ สายไฟนะครับเสียบชาร์จนะครับก็เสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับมีไฟฉายนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือแบตเตอรี่ของมันนะครับก็ใส่ได้2แบบนะครับสำหรับแบตเตอรี่เป็นก้อนกลมแล้วก็ก้อนแบนตัวนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะครับมีขั้วต่ออยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ แบตเตอรี่สี่เหลี่ยม ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่กลมนะครับ คือตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับตัวนี้จะมีขายอยู่ด้วยนะครับ ไอ้แบตเตอรี่ก้อนกลมแบบนี้นะครับมีขายนะครับใน LAZADA มีนะครับ 3.7 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ก็สามารถชาร์จได้ กับสาย USB โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ เปิดการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเป็นเสียบ TF card ได้ด้วยนะครับแล้วก็เสียบ USB ได้ตรงนี้เป็น รูชาร์จนะครับแล้วก็มีไฟ บอกสถานะการชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเปิดไฟฉายนะครับแล้วก็มี AUX ตัวนี้เป็น MP3 ก็สามารถกดเลื่อน แบบนี้ได้เลยในนี้สายอากาศนะครับ ยืดออกได้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ นี่ครับ <coughs> เปิดติดนะครับสำหรับไฟฉายประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดวอลลุ่มแล้วก็เปิด เครื่องนะครับตัวนี้เป็นตัวจูนสัญญาณนะครับส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเลื่อน FM AM MP3 นะครับก็กดเลื่อนไปนะครับ ต้องเปิดวอลลุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ มีเสียงนะครับเลือกมาที่โหมด FM นะครับแล้วก็เลือกเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ราคานะครับที่ผมสั่งมาตอนนี้189 บาทนะครับ189 บาท บวกค่าส่ง30ก็เป็น219 บาทนะครับ ก็เผื่อคุณผู้ชมที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วิทยุพวกนี้นะครับ มันมีหลากหลายราคาหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อก็ควรเลือกดูดีๆนะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่จะสั่งซื้อนะครับ ผมไม่มี USB เสียบให้ดูนะครับ ก็ มันเสียบได้นะครับ เวลาเสียบตรงนี้นะครับ ก็ให้เลื่อนมาที่ MP3 ตรงนี้นะครับ เลื่อนโหมดของมันนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเลื่อน
ครับ
ครับ
แล้วก็มีบอกว่า
นี่นะครับ
กรุงเทพมหานคร ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ
นะครับตอบไม่ถูกเลย
<laughs> ถ้าตอบถูกนนท์ก็จะแบบเฮ้ยผมก็จะทึ่งกับนนท์มากนะฮะ
ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะสั่งซื้อครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณฝ่ามือปิดมิดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
ไม่รู้ ข้าพเจ้าทำผิดพลาดอะไรในโรงเรียน นอกจากจะถูกทำโทษจาก
ที่ต้องการ
มีแค่วัน
ใจ เธอหวั่นไหว
ที่ดีขึ้น ได้ผลลัพธ์ไว และสนุกกับการเรียน นำไปใช้ในชีวิตประจำ
ว่าระดับออกซิเจนต่ำกว่าปกติ แม้ไม่มีอาการก็ควรรีบนำตัวไปพบแพทย์ เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาทันที กอรมนขอฝากความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน เพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ควีฮินเคลเลเฮอร์
อ่า
ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลแทน นาธานีเอลฟิลิป
น้องเจ้าโคไลเลยครับพี่อยากจะจับพี่อยากจะต้องพี่อยากจะได้จะครอบจะครองอยากให้น้องมาเป็นของใจ พี่เป็นคนมีเจ้าของแต่พี่รับรองว่าพี่เลี้ยงไว้เพราะเป้สายเปย์พี่บ่าวโอนไว้ในไอดีไลน์ให้รีบส่งมา ให้พี่ ถึงมีเมียแต่